สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้แน่นอนว่าวันนี้จะมาทำการ สุ่มนะครับผมเป็นรอบสุดท้ายนะครับผมพูดเลยว่าเป็นรอบสุดท้ายถึงแม้อีเวนต์จะหมดวันศุกร์ก็ตามแต่นะครับผม แต่อันนี้ผมจะบอกว่าผมสุ่มรอบสุดท้ายเพราะว่าผมขาดแค่เลขสาม ใบเดียวนะครับผมผมเอาตัวน้องมาก่อนนะครับผมโอเคคือมันขาดได้สามใบเดียวนะเดี๋ยวผมพาไปให้ดูเลยนะครับผมตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ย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 ผมขาดเลขสามใบเดียวเนี่ยผมต้องการไอ้เลขสามใบเดียวเพื่อจะแลกเป็นวาเลนไทน์นาโอมิให้ได้เลยนะครับผมก็เอาตามตรงนะตอนนี้มีเพชรอยู่พันหกผมมีโอกาสสุ่มได้แค่แปดครั้ง นะครับผมสุ่มได้แค่แปดครั้งเท่านั้นเลยนะครับโอเคมา ก็ภาวนาดวงขอให้มันอยู่ที่ผมเถอะครับผม ผมไหว้แล้ว จี เอ็ม เอ้ยขอเลขสามอ่ะใบเดียวเองคือผมขอเลขสามใบเดียวนะครับผมโอเคมา เปิดมาแพ็คแรก ขอแจ่มๆหน่อยแล้วกันเปิดมา สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองโอ้โห เปิดมาแล้วก็ สวยไปละอันที่สองครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห แพ็คที่สาม ยากอันนี้ถือว่ายาก ยากเลยหนึ่งสองสองหนึ่งโอ้โห อ่ะแพ็คที่สี่ครับ มันจะโผล่มาไหมเนี่ยถามจริง โผล่มาเฮ้อโอ้ยเสีย อ่ะอันที่ห้า วายแล้วโผล่เหอะ โผล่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 โอ้โหไม่โผล่เลย ที่หกครับ มันบอกว่ายากเนี่ยถามจริง หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อันที่เจ็ด จะหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเพชรผมจะหมดละเนี่ยไหลยาวเลยคราวนี้โอ้โหไหลยาวไหลเลย โอ้โห รู้เรื่องอ่ะสุดท้ายแล้วหมดแล้วนะ ดูดิ ได้มาไหมได้มาไหมได้มาไหมได้แล้ว โอเค โอ้ยนึกว่าจะไม่ออกไอ้บ้า ไอ้เหี้ยแพ็คสุดท้ายแม่งโผล่มา โอ้ my god โอ้ยตาย อ่ะแรกครับตุ๊กตานาโอมิอ่ะจำไว้เราต้องแลกวาเลนไทน์เราต้องแลกวาเลนไทน์มีเมียเราแลกอะมีเมียเราได้มาแล้วครับผมโอเคได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอีเวนท์ที่ถูกปลุกแลกเพชรวาเลนไทน์อ่าร้อยเพชรรับอ่ะเออเอามาก่อนเออแล้วก็แลกกล่องลูกโป่งวาเลนไทน์เรียบร้อย โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว นึกว่าจะไม่ได้แล้วจริงๆเลยนะครับผมโอ้โหสุ่มไป ถ้า สี่พัน ก่อนบวกกับ สองพัน หลังก็เอ้ยเกือบโอ้โห ห้าพันหก ก็ถือว่า เจ็บอยู่เจ็บอยู่นิดๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ปิดอะคือเจ็บจะจัดอะ เจ็บแบบเจ็บเชี่ยๆเลยอะนะครับผมโหเลขหนึ่ง เลขสอง เอ่อเลขหนึ่ง ทำไมแต่ละเลขมันแปลกๆเนี่ยเลขหนึ่งโอ้โห อันนี้เลขอะไรเลขหนึ่ง แล้วก็เลขหนึ่ง เลขสองโอเคโอ้โหเชี่ยดวงสงสัยดวงเราแบบ เกือบเกือบซวยแล้วอะแต่ ดีที่แบบโผล่มาเออ ถือว่ารอดตายถือว่ารอดตายเออเกือบไปแล้วนะครับโหถือว่าเกือบไปเราก็สามารถปิดอีเวนต์ได้ครับผมได้วาเลนไทน์นาโอมิมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดีใจกับตัวเองไหมคุณถามจริงเถอะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดการ์ดน้องก่อนก่อนเลยครับผมแต่อย่าถามการอัปเกรดเลย การอัปเกรดน้องผมว่าจะมีไหมนะถามจริง โอ้โห เอ่อตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราผมเอาคลาส A ก่อน นี่
เลยมีเยอะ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 เลยใส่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 ดูดิกี่ใบอะบอกหมีโคตรเยอะจริง แล้วดูหมีโคตรเยอะเงินก็ใช้เยอะด้วยดูเงินดูเงินดูเงิน โอเคโอเคโอเคหมดยังเนี่ย โอเคผมอัพเป็นยี่สิบเก้าก่อนเลยกด excellent ครับโอเคเรียบร้อย
นะครับผมเอาละเดี๋ยวค่อยใส่ไอช่องขยายการ์ดที่หลังแล้วกันนะ มาเดี๋ยวผมจะไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนมีดาวโอลีนมีลิลิตเอาลิลิตลิลิตแล้วกันนะครับผมมาแล้วมาแล้วน้องตัวใหม่ <laughs> มาแล้วเดี๋ยวขอลองไปเล่นตาหนึ่งก่อนเลยนะครับผมว่ามันจะ work ไหมเนาะมีคนบอกให้ มีคนแบบอี พูดถึงคือตัวน้องอ่ะมันอีนี่ ว่าโกงไหมมันก็ไม่ได้โกงมากนะเอาจริงๆนะครับผม โอเคเออใส่เป็นผมจะใส่บัตรเชิญแล้วก็ใส่ อีกชิ้นหนึ่งก็น่าจะเป็นเดี๋ยวผมหาหาก่อนนะ ชิ้นหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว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  เอออยู่ไหนเนี่ย <laughs> ประเด็นผมอยากหาอีกชิ้นหนึ่งอยู่ บอลทองบอลทองบอลทองอ่าต้องใช้บอลทองอันนี้ บอลทองดูก่อนมีออฟอะไรบ้างตัดหนังฟ้าป้องกัน แล้วก็ double บอลทองอยู่ไหนโลก บอลทองบอลทอง บอลทองด่วน เอาอะไรไปเล่นดี เอานี่ละกันเพิ่มค่าก่อสร้างโอเคมาเดี๋ยวผมขอลองตาหนึ่งก่อนละกันว่ามันจะ work ไหมนะครับผมมาวาเลนไทน์อิซาเบลใช่ไหมถามจริงขอดูก่อนนะโอเคจะ queen เชียเย่ คุณอิซาเบลโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเอาการก่อสร้างอิซาเบลมา โอเคมาลองดูลองดู ทอ double สิบไป ทำอะไรเหรอ ก่อสร้างสร้างไวเกิน ตอนเนี้ยเดี๋ยวขอขอดู หมวกก่อนนะเพิ่มความควบคุมต่อห้าสองเปอร์เซ็นต์ใช้คุกกี้ได้โอเค ทอยเจ็ด อ่าเร็วๆรีบทอยรีบทอยรีบทอย จะทำอะไร ก็รีบทำ อืม ไป เออสวยมาตรงนี้ชึบ ชึบโดดไปหนึ่งที อีกทีดูดเลย ทอยสิบสองไปลอง มันน่าจะออกสิบกว่าแหละ แล้วก็ทอยห้าไป อืมแค่นี้ ง่ายง่ายขโมยเงินสร้างดิเฮ้ยโอ้โห อีเหี้ย ไอ้ควีนนี่แสบแล้วไอ้ควีนตัวแสบละ ควีนแสบละเล่นแสบเลย สิบ อย่ามาแสบกับพี่ได้น้องอืมเอาสิแล้วว่าแต่โดนก๊อปปี้ผมไม่ออกบ้างเลยวะถามจริง <laughs> โดนก๊อปปี้ผมนี่เงียบกิ๊บเลยโอเคสองครับ เอาละ เด้งไปหนึ่งที แต่โดนก๊อปปี้มันออกแทนยังงงอยู่เหมือนกันเนี่ยบัดโท คอย ถามว่าเบอร์สิบสองเดินได้ไหมก็เดินได้นะแต่ว่าไม่อยากเสี่ยงเอาจริงเพราะว่า ไอ้ตรงที่คุยมันอยู่ มันเชี่ยเกิน โอเค มา จะได้มันๆหน่อย สองไปเดี๋ยวดูความเดี๋ยวดูจี้ของควีนอิซาเบลนะจี้จี้ควีนอิซาเบลใส่ก็จะเป็นหนึ่งหมวกนักแข่งความเร็วสูงออฟตันของฟ้าสองลูกบอลสีทองตำนานออฟฟรีค่าธรรมเนียมสามแกมเลดูโอออฟสร้างแลนด์มาร์กออฟสี่กำลังได้ครับ เอ่อฮะ อืมก็ถือว่า ไม่เลว แล้วกันนะครับผมโอเคเจ็ดครับ จะทำโอ้โหโชคอือหือ สร้างเอาสิ เอาสิเร็ว control ป้องกัน หมดแล้วตอนนี้เราต้องฆ่าแล้ว ได้สิบ แล้วเราจะฆ่านายยังไงทีนี้ มาตรงนี้ครับ จัดพิธีมอบรางวัล ตรงนี้ โอ้โหแต่ค่าผ่านทางแพงนะเอาจริงๆ ถือว่าแพงใช้ได้เลย แพงอยู่แพงอยู่ ทอสี่เอ้ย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  มาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆหน่อย มาใกล้ๆหน่อยเออมาใกล้ๆหน่อยพทสอง อ่า มาใกล้มาใกล้ๆมาใกล้ๆป้องกันก็จริงป้องกันก็จริงมาใกล้ๆหน่อยเร็วมาใกล้ๆหน่อยผมเชิญมา มาใกล้ๆขโมยเอาสิมาใกล้ๆหน่อยตัดนางฟ้าไหมตัดนางฟ้าครับโอเคมาใกล้ๆกว่านี้เออเรียบร้อย มาใกล้ๆหน่อยเออแต่ว่าเป็นตัวที่เล่นยากอยู่นะจริงคือมันแบบว่าอ่ะผมจะบอกนะ ผมอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มมาสักนิดนึงเพื่อทำการรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมอาจจะช้าหน่อย แต่ผมจะสาบานว่าผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมว่าตัวนี้มันเล่นยังไงนะจ๊ะก็เอาตามตรงนะคือเป็นตัวละครที่แบบ หนึ่งอ่ะมันเล่นยาก สอง มันมี skill ของการจัดโอลิมปิกแล้วมันไม่มีสลายโล่มันจะแตกต่างจากตัวอื่นแบบอย่างสิ้นเชิงอ่ะปกติถ้าเป็น G คอหรือเฟ จะมีสลายโล่อันนี้ไม่มีเลยนะครับผมก็เลยแบบว่ามันน่าจะเล่นยากพอพอสมควรเลยนะครับผม ส่วน skill หมวกอ่ะอือฮึผมยังไม่ได้เห็นเรื่อง skill จับแต่ว่าถ้าเกิดถ้ามีโอกาสเจอ Dark Lion คงน่าจะเจอยากอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่า Dark Lion แม่งจบ turn เดียวแวบเดียวเลยแต่ถ้าเกิดเขาเล่นสายลบโอเคน่าจะพอได้เจออยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบคลิปเพียงนี้ครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปด้วยฝากกดติดตามให้ด้วยนะกันนะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับผมช่วงนี้ขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย